สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางการทหารและยานพาหนะที่น่าสนใจจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบข้อมูลแนวนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธที่หลายคนกำลังให้ความสนใจในปี 2025 นั่นก็คือ Fatah-1 ซึ่งเป็นระบบจรวดนำวิถีหลายลำกล้องที่พัฒนาโดยปากีสถาน ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ยุคสงครามสมัยใหม่ ที่ต้องการความแม่นยำความคล่องตัวและสามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลอย่างแม่นยำ Fatah-1 ถือเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล Guided Multiple Launch Rocket System หรือ GMLRS ซึ่งเป็นระบบที่หลายประเทศเริ่มพัฒนากันอย่างจริงจังเพราะมันสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้กองกำลังขนาดใหญ่ ในปี 2025 นี้ Fatah-1 ได้รับการปรับปรุงหอลายจุดโดยเฉพาะในด้านระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและ inertial ทำให้มีความแม่นยำสูงมากสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ในแง่ของสมรรถนะ Fatah-1 มีระยะยิงสูงสุดประมาณ 140 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในเชิงยุทธวิธี รวมถึงสามารถบรรทุกหัวรบที่หลากหลาย เช่นระเบิดแรงสูงหรือแม้แต่หัวรบที่ออกแบบเฉพาะเพื่อทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกัน ระบบขับเคลื่อนของ Fatah-1 ใช้เชื้อเพลิงแข็งทำให้มีความเสถียรและพร้อมยิงได้ในเวลาอันรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดเด่นคือการติดตั้ง Fatah-1 บนยานพาหนะที่เคลื่อนที่ได้ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและยิงจากพื้นที่ที่หลากหลาย โดยไม่ถูกจำกัดในตำแหน่งเดิมซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นและลดโอกาสถูกโจมตีตอบโต้ จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการทำสงครามสมัยใหม่ หลายคนอาจสงสัยว่าราคาโดยประมาณของระบบขีปนาวุธ Fatah-1 ในปี 2025 อยู่ที่เท่าไหร่จากข้อมูลล่าสุดราคาของ 1 ระบบพร้อมเครื่องยิงและจรวดอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับจำนวนจรวดที่รวมในแพ็กเกจและอุปกรณ์เสริม แม้ว่าจะดูมีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความสามารถที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศ ในตลาดอาวุธยุคนี้ความแม่นยำคือปัจจัยสำคัญและ Fatah-1 สามารถทำได้ดีมากการโจมตีเป้าหมายที่แม่นยำช่วยลดการสูญเสียและเพิ่มโอกาสสำเร็จของภารกิจ เทียบกับขีปนาวุธรุ่นเก่าที่อาจต้องยิงจำนวนมากเพื่อให้โดนเป้าหมาย ระบบใหม่นี้สามารถยิงน้อยแต่ได้ผลมาก นั่นคือจุดขายของมัน ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงขีปนาวุธแบบนี้เหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่เป็นศูนย์บัญชาการ คลังอาวุธหรือโครงสร้างสำคัญของศัตรูซึ่งหากทำลายได้ก็จะทำให้ขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามลดลงอย่างมาก ทำให้การรบจบลงเร็วขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศต้องการในปัจจุบัน สำหรับอนาคตมีแนวโน้มว่า Fatah-1 จะถูกพัฒนาให้มีระยะยิงไกลขึ้น และเพิ่มความสามารถในการป้องกันการรบกวนสัญญาณ GPS เนื่องจากในยุคสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ตัดสินแพ้ชนะได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลของ Fatah-1 ปี 2025 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Trend เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆ เราจะนำข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเร็วๆนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ